สวัสดีครับผมก็อยู่กับ CX8 นะครับรถพี่โรดคันเดิมนะครับวันนี้มาเพิ่มเติม option อะไรบ้างครับพี่โรด
มีตัว Kick Sensor ครับ แล้วก็ตัววัดลมยางครับ
วัดลมยางเดี๋ยวพาไปดูวัดลมยางก่อนก็ได้นี่ตัวนี้นะครับ นี่ ก็ ติดไว้ที่มุมนี้นะครับเวลาที่พอยางล้อไหนมันแบนนะครับมันก็จะเตือนนะครับที่ล้อนะครับตามล้อนั้นเลยนะครับเดี๋ยวเวลาที่กุญแจครับพี่ โอเค เวลาที่เรา เนี่ยเปิดปุ๊บมันก็จะเป็นไฟขึ้นมานะครับ พอเวลาที่เราเติมลมใหม่นะครับเราก็กดสีส้มปุ่มเนี้ยสีส้มค้างไว้ กด ปุ่มซ้ายค้างไว้มันจะกลายเป็นสีส้ม ปั๊บ นะครับเสร็จแล้วพอเราวิ่งนะครับ พอมันเรียนรู้ค่าเสร็จมันจะกลายเป็นไฟสีเขียวแบบเมื่อกี้นะครับ แล้วพอยางล้อไหนที่มันเพี้ยนจากการที่มันเรียนรู้ไปแล้วนะครับ 20% มันก็จะแดงล้อนั้นเลย กลับมาที่ Kick Sensor ของเราครับเดี๋ยวเราลองให้พี่โรดเตะให้ดูนะครับตัวนี้เตะง่ายครับเตะได้หลายมุมครับพี่โรดเชิญนะครับ เนี่ยครับ นี่ นะครับเตะปิดเลยครับ โอเคเฉียงเฉียงครับ เนี่ยเห็นไหมฮะ คือตัวนี้จะเตะได้หลายมุมมากถ้าเป็นของศูนย์บางทีจะต้องเดินไปเตะตรงๆอย่างนี้นะครับแต่ถ้าเป็นของเราเนี่ยเราสามารถเตะได้หลายมุมมากเนี่ยเราจะเตะมุมไหนก็ได้เห็นไหมฮะ เตะเอียงๆเตะเฉียงเฉียงนะครับ ของเดิมนะครับเดี๋ยวโชว์ของเดิมของเดิมก็ใช้งานได้ปกตินะครับ มีตัว เนี่ยครับ ตัวเขาเรียกว่า อะไรนะ anti-jam เมื่อกี้ผมเอาตัวไปขวางไว้มันก็จะติดอยู่ก็ใช้งานได้เหมือนเดิมนะครับ นะครับเชิญพี่โรเตะไปอีกทีครับ เนี่ยครับ ง่ายมากเลยครับตัวนี้แค่ 4,500 บาทนะครับแล้วก็ ไม่มีการตัดต่อสายไฟนะครับงานติดตั้งเนี่ยก็คือ step เดียวกับของศูนย์เรียกว่า ใครที่ไปถามมาแล้วแล้วราคาแพงกว่าหรือว่า เตะแล้วมันไม่ค่อยเปิดอะไรเงี้ยก็ติดต่อเราเข้ามาได้นะครับยินดีให้บริการครับผม อ๋อมีไฟถอยด้วยครับไฟถอยของเดิมนี่มันจะเป็นสีส้มครับ ตัวใหม่เนี่ย เมื่อกี้เราเปลี่ยนกันเป็น LED ครับมันจะเป็นไฟสีขาว ไฟสีขาวก็ เนี่ยครับจะค่อนข้าง ทำให้พอดีตอนนี้มันกลางแจ้งเนาะอาจจะแบบมองไม่ค่อยชัดมุมนี้ก็ได้ของเดิมเนี่ยตรงเนี้ยถ้าใครไปลองดูมันจะเป็นไฟสีส้มครับ ซึ่งไฟสีส้มมันก็ทำให้ดูรถเราดูเก่าแต่พอเราเนี่ยเราเข้าปุ๊บเราเป็นสีขาวเนี่ยรถเราก็จะดูใหม่ขึ้นนะฮะ โอเคครับผมก็ใครสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้ตัวนี้ก็450 บาทครับของฟิลิป รับประกัน3 ปีนะครับ โอเคขอบคุณมากครับ